หนึ่ง โรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้การพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐานด้วยรูปแบบนวัตกรรม NBR or Active Learning Model ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต เจ็ด เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บริหารงานโดยนางสาวบุญญานันท์นินสิริผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวรี ราษฎร์อุทิศ ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คนและจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบห้า คน โรงเรียนได้พัฒนานวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ด้วยรูปแบบนวัตกรรม NBR or Active Learning Model ซึ่งมีความเป็นมาและความสำคัญดังนี้ จากการวิเคราะห์บริบทสถานศึกษาโรงเรียนหนองบัวรีลาดอุทิศทำให้พบปัญหาในด้านต่างๆ ได้แก่โครงสร้างบริหารครูผู้สอนไม่ตรงวิชาเอก มีหัวหน้างานที่ขาดการนิเทศติดตามการปฏิบัติงานผู้รับผิดชอบเป็นคนเดิมไม่ได้รับปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ผู้เรียนบางส่วนต้องได้รับการส่งเสริมพัฒนาทักษะการคิดริเริ่มการสื่อความการแก้ปัญหาด้วยตนเอง ครูผู้สอนมีภาระงานนอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอน ส่งผลต่อการจัดการเรียน การสอนไม่เต็มศักยภาพดูแลผู้เรียนไม่ทั่วถึง โครงการกิจกรรมต่างๆได้รับงบประมาณไม่เพียงพอเทคโนโลยีไม่สนับสนุน ต่อการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนต่ำ ผู้เรียนขาดสมรรถนะ ขาดความกระตือรือร้นในการทำงานร่วมกัน และเจตคติที่ดีต่อการเรียนการสอน จากสภาพปัญหาดังกล่าวโรงเรียนหนองบัวรีลาดอุทิศจึงได้นำรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นำมาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียนเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐานด้วยรูปแบบนวัตกรรม NBR or Active Learning Model โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนานวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐาน สอง เพื่อพัฒนาผู้เรียนมีสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐานด้วยรูปแบบนวัตกรรม NBR or Active Learning Model สาม เพื่อพัฒนาผู้บริหารครูและนักเรียนให้มีทัศนคติวิธีคิดและการประพฤติปฏิบัติที่เน้นคุณธรรมและค่านิยมที่เหมาะสมกับสังคมไทยเพิ่มพฤติกรรมที่พึงประสงค์และลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ โรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศดำเนินการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะของผู้เรียนทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี เพื่อให้ผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น และแก้ปัญหาเป็นโดยโรงเรียนได้นำวิธีการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ซึ่งเป็นวิธีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รูปแบบหนึ่งมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนร่วมกับ NBR or Active Learning Model ซึ่งเป็นรูปแบบนวัตกรรมที่โรงเรียนพัฒนาขึ้น มีกระบวนการผลิตนวัตกรรม ขั้นตอนการดำเนินงานโดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ หนึ่ง เอ็น Network การสร้างเครือข่าย สถานศึกษาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ด้วยความร่วมมือระหว่างองค์กรและกลุ่มภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนาการศึกษาในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง บี Best Practice วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศโดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ของตัวชี้วัดให้สถานศึกษาประสบความสำเร็จ ซึ่งเป็นการสร้างนวัตกรรมใหม่ในการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ Research การแก้ไขปัญหาของผู้เรียนผ่านการวิจัย การวิจัยและนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาและสมรรถนะผู้เรียนโดยใช้โครงงานเป็นฐาน สี่ All Active ประกอบไปด้วย สี่จุดหนึ่ง Active School Curriculum โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาปรับปรุงให้เหมาะสมกับผู้เรียนทุกปีและสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองห้าห้าหนึ่ง สี่จุดสอง Active Director Partner ผู้บริหารมีบทบาทหน้าที่รับนโยบายกำกับนิเทศติดตามขั้นตอนการดำเนินงานส่งเสริมการพัฒนาตรวจสอบคุณภาพปรับปรุงกระบวนการพัฒนานิเทศกำกับติดตามทั้งภายในและภายนอก สี่จุดสาม Active Teacher ครูมีหน้าที่เข้ารับการพัฒนาวิชาชีพครูเพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนาวิชาชีพครู สี่จุดสี่ Active Students ผู้เรียนมีหน้าที่เรียนรู้และมีโอกาสแสดงออกด้านศักยภาพตามความสามารถของตนเองเพื่อพัฒนาการเรียนรู้อยู่เสมอ สี่จุดห้า Active Guardians ชุมชนมีส่วนร่วมในการกำกับดูแลช่วยเหลือแก้ปัญหาส่งเสริมการเรียนรู้ตรวจสอบประเมินการกำกับดูแลช่วยเหลือแก้ปัญหาส่งเสริมการเรียนรู้ โรงเรียนดำเนินการขับเคลื่อนนวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐานด้วยรูปแบบนวัตกรรม NBR or Active Model มาใช้รวมกับระบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ซึ่งการสอนแบบโครงงานของโรงเรียน จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภท หนึ่ง โครงงานประเภทครูนำทาง Guided Project คณะครูนำวิธีการจัดการเรียนสอนแบบโครงงานประเภทครูนำทางมาใช้กับผู้เรียนชั้นระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม สอง โครงงานประเภทครูลดการนำทาง เพิ่มบทบาทผู้เรียน Less Guided Project คณะครูนำวิธีการจัดการเรียนสอนแบบโครงงานประเภทครูลดการนำทาง เพิ่มบทบาทผู้เรียนมาใช้กับผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สาม โครงงานประเภทผู้เรียนนำเอง ครูไม่ต้องนำทาง Unguided Project คณะครูนำวิธีการจัดการเรียนสอนแบบโครงงานประเภทครูลดการนำทาง เพิ่มบทบาทผู้เรียนมาใช้กับผู้เรียนชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก หลังจากการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนในโรงเรียนแล้ว โรงเรียนดำเนินการเผยแพร่ผลการจัดกิจกรรมในช่องทางที่หลากหลาย เช่นเพจ Facebook ของโรงเรียนหนองบัวรี ราษฎร์อุทิศ และผ่านกลุ่มไลน์ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษารวมทั้งการจัดทำโครงการการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐานบูรณาการทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนหนองบัวรี ราษฎร์อุทิศ มีการตรวจสอบเพื่อวัดผลและประเมินผล โดยการนิเทศภายในโรงเรียนซึ่งเป็นวิธีการสำคัญอย่างหนึ่งในการบริหารการศึกษาที่มีผลต่อการพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้สูงขึ้น ซึ่งการนิเทศการศึกษาเป็นกระบวนการที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยเหลือชี้แนะและพัฒนางานให้ประสบผลสำเร็จทันต่อสภาพความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น อีกทั้งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยเหลือสนับสนุนให้กระบวนการบริหารและกระบวนการเรียนการสอนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาในยุคของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และนำผลจากการตรวจสอบติดตามผลการดำเนินงาน มาคิดค้นและวางแผนปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานสำเร็จของโรงเรียนหนองบัวรี ราษฎร์อุทิศ ด้านโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองห้าหกหกถึงสองห้าเจ็ดศูนย์ จากสมส สอง โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่ปีการศึกษา สองห้าหกหกถึงสองห้าหกแปด สาม โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดผลการปฏิบัติที่ดี Best Practice ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาโครงการพัฒนาการสอนตามแนว Coaching Mentoring เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ปีการศึกษา สองห้าหกห้า สี่ โรงเรียนได้เข้าร่วมกระบวนการพัฒนาคุณภาพนักเรียนด้วยกิจวัตรความดีใน โครงการรักษาศีลห้าเชิงคุณภาพครอบครัวอบอุ่น ปีการศึกษา สองห้าหกห้า ห้า รางวัลเกียรติบัตรดีเด่นปีที่สองสถานศึกษาปลอดภัยปี สองห้าหกหก จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หก โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาวเขตตรวจราชการที่ สิบสาม ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกห้า เจ็ด โรงเรียนผ่านเกณฑ์ในระดับมาตรฐานโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ด้านผู้บริหาร หนึ่ง นางสาวบุญญานันท์นินสิริได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ชัด สอง นางสาวบุญญานันท์นินสิริได้รับรางวัลเหรียญทองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนการประกวดรางวัลหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์เพื่อรับรางวัลคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองห้าหกสี่ ระดับชาติ สาม นางสาวบุญญานันท์นินสิริได้นำเสนอผลงานกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษาระดับคุณภาพดีเยี่ยมภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองห้าหกหก ระดับภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง สี่ นางสาวบุญญานันท์นินสิริได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่หนึ่งโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า นางสาวบุญญานันท์นินสิริได้ให้การสนับสนุนนักเรียนได้รับรางวัลที่ ห้า ระดับจังหวัดโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด จากชมรมพุทธศาสตร์สากล โรงเรียนหนองบัวรี ราชอุทิศ ได้รับรางวัลการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐานด้วยรูปแบบนวัตกรรม NBR all active model เป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ สิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ โรงเรียนหนองบัวรีราชอุทิศ ได้รับคัดเลือกคลิปภาพยนตร์สั้นเรื่องความซื่อสัตย์ครอบครัวคุณธรรมภายใต้กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมของชาติ โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองห้าหกหก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ